เรามาดูนะคะในหนังสือสุภาษิตบอกว่าไงคะสุภาษิต26ข้อ2บอกว่าคำสาปแช่งที่ไร้เหตุผลย่อมไม่มาเกาะเช่นเดียวกับนกที่กำลังโผไปมาและนกนางแอ่นที่บิน ถ้าคำสาปแช่งเนี่ยถ้าไม่มีเหตุผลมันจะไม่มาเกาะมันเหมือนนกอะบินผ่านไปมันไม่มาเกาะที่หัวเราอะนะคะแล้วก็เราดูในกาลาเทีย3ข้อที่13อ่านด้วยกันค่ะ พระคริสต์ทรงไถ่เราให้พ้นจากคำสาปแช่งแห่งธรรมบัญญัติโดยการที่พระองค์ทรงยอมถูกสาปแช่งเพื่อเราเพราะมีคำเขียนว่าทุกคนที่ต้องถูกแขวนไว้บนต้นไม้ก็ต้องถูกสาปแช่ง คือถ้าไม่มีคำสาปแช่งถ้าในชีวิตหลายคนบอกว่าเรามีพระเยซูเราไม่มีคำสาปแช่งถ้าเราไม่มีคำสาปแช่งก็แสดงว่าเราก็ไม่ต้องมีความเจ็บป่วย ใช่ไม่ใช่เพราะว่ารอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูทำให้เราได้รับการรักษาดังนั้นถ้าพระเยซูถูกแขวนบนต้นไม้เพื่อรับคำสาปแช่งแสดงว่าในชีวิตเรามันต้องมีคำสาปแช่ง ที่เราสามารถเอาออกไปได้เอเมนต่อมาค่ะ นะคะในธรรมบัญญัตินะคะเฉลยธรรมบัญญัติ4ข้อที่1ข้อที่2บอกว่าอย่างนี้ฉะนั้นบัดนี้โอ้คนอิสราเอลทั้งหลายจงฟังกฎเกณฑ์และคำตัดสินซึ่งข้าพเจ้าสอนท่านทั้งหลายจงประพฤติตามเพื่อท่านทั้งหลายจะมีชีวิตอยู่และเข้าไปยึดครองแผ่นดินซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านประทานแก่ท่านท่านทั้งหลายอย่าเสริมเติมคำที่ข้าพเจ้าได้บัญชาท่านไว้และอย่าตัดออกเพื่อท่านทั้งหลายจะรักษาพระบัญญัติของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาแก่ท่านนี่คือพระเจ้าสั่งต้องเป๊ะหมดเลยนะคะทำไมพระเจ้าต้องให้ธรรมบัญญัติมาเพราะว่าอิสราเอลเป็น ประชากรที่พระองค์เลือกไว้และนี่คือมาตรฐานของคนของพระเจ้า จึงต้องทำให้ได้ เวลาทำไม่ได้ก็ต้องไปฆ่าแกะมาและก็ให้แกะตายแทนตัวเองซึ่งในที่สุดก็คือพระเยซู เห็นไหมคะพระเจ้าเป็นมาตรฐานของพระองค์ดังนั้นวันนี้เราเข้าไปอยู่ในพระเยซูเวลาเราทำอะไรไม่ได้พระเยซูถูกลงโทษแทนเราแต่ถ้าเราไม่รับรู้เรื่องนี้เราก็รับโทษเอง นะคะเหมือนกับที่พระเจ้าพูดกับอิสราเอลว่ายาโคบนะคะเขาได้รับบาปของเขาเขาได้รับโทษของเขา2 เท่าไปแล้ว คือบาปต้องมีการลงโทษถ้าเราเข้าใจในเรื่องนี้พระเยซูคริสต์รับโทษแทนเราแล้วเราจึงไม่ต้องรับนะคะเราสามารถพ้นจากหนี้สินได้เพราะว่าพระเยซูยากจนเพื่อให้เรามั่งมีแต่ถ้าเราไม่เข้าใจและไม่อินพอเราก็ต้องช่วยตัวเราเองครึ่งหนึ่งและเชื่อครึ่งหนึ่ง แต่วันนี้เราสามารถหลุดพ้นได้หมดทุกเรื่องนะคะ ต่อมาค่ะ เฉลยธรรมบัญญัติ4ข้อ13พระองค์ทรงประกาศพันธสัญญาของพระองค์แก่ท่านซึ่งพระองค์ทรงบัญชาให้ท่านทั้งหลายปฏิบัติตามคือพระบัญญัติ10ประการและพระองค์ทรงจารึกพระบัญญัตินั้นไว้บนศิลา2แผ่นอันนี้คือเป็นอะไรคะเมื่อพระเจ้าบอกว่าเนี่ยเจ้าจะเป็นประชากรของเราไหมพูดกับอิสราเอลอิสราเอลตกลง เจ้าจะต้องทำตามสิ่งที่เราบอกตกลงแปลว่าอะไรคะเมื่อตกลงก็ต้องมีเลือดใช่ไหมเป็นพันธสัญญาเลือดก็ต้องเอาเลือดมาพรมถูกไหมคะ แล้วเราดูนะคะในหนังสืออพยพบอกว่าอะไรคะถ้าเราทำผิดนะคะให้โทษเพราะความชั่วช้าของบิดาตกทอดไปยังลูกหลานของผู้ที่ชังเราจนถึง 3-4 ชั่วอายุคน ไม่ใช่แค่การไหว้รูปเคารพนะบังเอิญข้อนี้มันต่อจากเรื่องการกราบไหว้รูปเคารพแต่จริงๆแล้วทุกเรื่องมันจะมีคำสาปแช่งที่จะต้องลงไป 3-4 ชั่วอายุคนแล้วมาดูค่ะ ในเยเรมีนะคะ34ข้อ18บอกว่าอะไรคนที่ละเมิดต่อพันธสัญญาของเราและไม่ได้กระทำตามข้อตกลงในพันธสัญญาซึ่งเขาได้กระทำต่อหน้าเรานั้นตกลงกันแล้วนี่ คุณก็ต้องทำตามเป็นดังลูกวัวที่เขาตัดออกเป็นสองท่อนและเดินผ่านผ่ากลางท่อนเหล่านั้นไปแสดงว่าบาปต้องตายเหมือนวัวที่ตอนที่ทำพันธสัญญากับพระเจ้า นะคะเพราะฉะนั้นบาปต้องตาย แต่พระองค์ยอมให้แกะมาตายแทน เป็นการกลบบาปชั่วคราว คอยจนกระทั่งพระเยซูคริสต์มาตาย นี่คือสิ่งที่ดิฉันประทับใจพระเจ้าว่า ขณะที่ดิฉันไม่รู้เรื่องราวของพระองค์เลยพระองค์ก็มาตายแทนพระองค์ก็อยากจะสะกิดดิฉันเหลือเกินบอกว่านี่อย่ามัวแต่ทุกข์อยู่เลยเราทำไม่เสร็จแล้วแต่ดิฉันก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยดิฉันก็พยายามวิ่งหาทางหาเงินหรือหาชื่อเสียงหรืออะไรมากลบเกลื่อนความรู้สึกที่มันด้อย นะคะเพราะงั้นพอเราไปเราก็ไปผิดทางแต่พระเจ้าก็ไปช้อนเราตรงนั้นแหละ แต่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็กลายเป็นผลดีแก่ผู้ที่รักพระองค์และมากยิ่งกว่านั้นเป็นผลดีกับผู้ที่กำลังจะรอดเพราะดิฉันเข้าใจสถานการณ์ของเขาและจึงสามารถที่จะบอกเขาและช่วยเขาหลุดพ้นจากสิ่งนั้นได้เหมือนกัน